เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ครับย้ายฝั่งจากเกมมือถือต้นเดือนแบบนี้ครับมาอัปเดตเกมใหม่ๆกันบ้างช่วงนี้เกมแนว Souls-like กับแนว Action RPG เนี่ยก็มีของใหม่ทยอยเปิดตัวกันเยอะเลยทีเดียวบางเกมยังอยู่ในระหว่างการพัฒนาบางเกมเนี่ยก็ใกล้เปิดจริงกันเข้ามาแล้วคลิปนี้รวมมาให้ทั้งหมด สิบสอง อันดับเกมที่น่าสนใจทั้งสายฮาร์ดคอร์และสายชอบลุยแบบกราฟิกจัดเต็มจะมีเกมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างก่อนจะมาดูในคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ถ้าคุณกำลังมองหาอุปกรณ์ ไอ ที คีย์บอร์ด เมาส์ หรือ gaming gear คุณภาพดี ที่คุ้มทั้งราคา บริการหลังการขาย Big Penguin ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ดคือคำตอบครับ ร้านนี้คัดสรรสินค้าของแท้จากแบรนด์ชั้นนำ มีคีย์บอร์ดมากกว่า เก้าสิบ รุ่นจาก สามสิบ แบรนด์ มีสินค้าให้เลือกมากมาย ทั้งเมาส์ แผ่นรอง และอุปกรณ์ custom พร้อมรับประกันและส่งไวทุกช่องทาง สนใจสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ใต้คลิป หรือแวะมาดูของจริงที่หน้าร้านกันก่อนได้ สาขา ที ห้าสิบเก้า เวสเกต นนทบุรี ใกล้ เอ็ม อาร์ ที สามแยกบางใหญ่ และสาขาใหม่ซัสโกสแควร์ศรีนครินทร์สาม ใกล้ เอ็ม อาร์ ที กลันตัน ครบจบในที่เดียวครับ มาเริ่มต้นกันที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับ กับเกม Wuchang Fallen Feathers เกมใหม่ที่น่าจับตามองสำหรับสาย Souls-like เราจะเล่นเป็นอูชัง นักรบหญิงลึกลับที่ตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการความจำเสื่อม แถมร่างกายจะค่อยๆกลายเป็นนกไปทีละส่วน เพื่อเอาชีวิตรอดเธอต้องออกเดินทางข้ามแผ่นดินจีน ในยุคปลายราชวงศ์หมิงที่กำลังแตกสลาย ทั้งเพื่อตามหาความจริงของตนเอง และหาทางหยุดคำสาปนี้ให้ได้ ระบบการต่อสู้จะมาแบบหนักแน่นจริงจัง ใครที่เคยเล่น Elden Ring หรือ Sekiro มาก่อน น่าจะอินกันได้ไม่ยากละครับมีอาวุธให้เลือกหลายแบบทั้งดาบ หอก ขวานธนู รวมไปถึงเวทมนต์ให้ใช้ผสมใน combo กันด้วย งานภาพกราฟิกเน้นโทน dark fantasy ผสมกลิ่นอายจีนโบราณมาแบบชัดเจน ฉากต่างๆ ดูหลอนลึกลับ เหมือนมีอะไรซ่อนอยู่เสมอ ถ้าคุณชอบเกมแนวแอคชั่นสาย dark ที่มีดีทั้งบรรยากาศ ระบบการต่อสู้ท้าทาย และเนื้อเรื่องให้น่าติดตาม เกมนี้เปิดให้เล่นกันได้แล้วล่ะครับ เกมอันดับที่สอง Mortal Shell ทู นี่คือเกมแอคชั่น Souls-like ที่กลับมาโหดกว่าเดิม ภาคนี้จะพาเรากลับเข้าสู่โลกที่เทพเจ้าจอมปลอมครองอำนาจ ผู้เล่นต้องสวมร่างนักรบที่ถูกจองจำเพื่อปลดปล่อยพวกเขาและสู้กับพลังที่บิดเบือนความจริงทั้งหมด ใครที่เคยติดใจกับระบบของเชลในภาคแรก ภาคนี้คือการอัปเกรดแบบจัดเต็มเลยครับ แต่ละร่างมี skill เฉพาะตัว ปลดล็อกท่าไม้ตายกันได้ และอัปเกรดได้ลึกกว่าของเดิมเยอะทั้งระบบ combat ที่ตัดหลอด stamina ทิ้งไปแล้ว เดินหน้าฟันแหลก ชนิดที่ว่าไม่มีพักหายใจ อีกอย่างที่ชอบคือโลกภายในเกมเชื่อมกันแบบกึ่ง Open World ครับ มีทางลับ มี dungeon ให้ได้ตะลุยกัน งานภาพกราฟิกยกระดับกันมาอีกขั้น หันไปใช้ Unreal Engine ไฟว์ ได้อารมณ์ความ dark fantasy มาแบบคมชัด แสงเงานั้นสวยขึ้นเยอะ โดยรวม Mortal Shell ทู ครับ คือเกมสายฮาร์ดคอร์ที่ไม่ควรพลาดละครับ เกมต่อไป Nioh สาม เตรียมตัวกันให้พร้อมกับภาคใหม่ล่าสุดที่ในคราวนี้กลับมาทวงความยิ่งใหญ่ การเล่นยังเป็นสไตล์ Souls-like อยู่เหมือนเดิม เน้นการต่อสู้แบบจับจังหวะ หลบ สวนฟัน ถ้าพลาดเนี่ยก็ตุยเอาได้ง่ายๆเหมือนกัน แต่ว่ารอบนี้ครับ โลกกว้างขึ้นเยอะ กลายเป็นกึ่ง Open World สำรวจกันได้หลายทาง เราจะเล่นเป็นนักรบในแบบของตัวเอง ไม่ได้ fix ตัวเอกแบบในภาคแรกๆแล้ว และที่โคตรชอบครับ คือระบบเปลี่ยนสไตล์ครับ กดเปลี่ยนจากซามูไรเป็นนินจาได้ทันที ระหว่างต่อสู้ซามูไรจะเน้นท่วงท่าที่หนักแน่นโจมตีแรง ส่วนสายนินจาเนี่ยก็เน้นความว่องไวหลบเก่ง มีลูกเล่นกันเยอะ กราฟิกจัดเต็มเช่นเดิมครับ ภาพสวยโทนมนๆแบบญี่ปุ่นยุคสงคราม ฉากฝนตกแสงไฟกระทบหมอกโคตรมีบรรยากาศเลยครับบอกเลย ใครที่เป็นแฟนเกมของ Nioh อยู่แล้วเนี่ย ภาค สาม ถือว่าห้ามพลาดละครับ พามาดูกันต่อด้วยเกม Daba Land of Water Scar เกมใหม่จากฝั่งจีนที่น่าจับตามองมากๆอีกหนึ่งเกม โดยเฉพาะสาย Souls-like เราจะเล่นเป็นตุ๊กตาดินเผาตัวหนึ่งที่ตื่นขึ้นมาในโลกที่กำลังจะล่มสลาย ภารกิจของเราคือออกเดินทางเพื่อตามหาเศษน้ำบริสุทธิ์ที่กระจัดกระจายอยู่ตามดินแดนต่างๆ เพื่อฟื้นฟูโลกและค้นหาความจริงของตัวตนของตัวเองภายในเกมนี้จะมาในแนว Souls-like เต็มรูปแบบทั้งการต่อสู้ การดึงจังหวะ บอสทุกตัวแทบจะหาทางเดากันไม่ได้ นอกจากนั้นเกมนี้จะมีตัวละครให้เลือก สอง แบบ คนหนึ่งถนัดอาวุธหนักและก็เวทมนต์ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเน้นความเร็วใช้ธนูและก็อาวุธเบา จุดเด่นที่เห็นได้ชัดครับคือฉากภายในเกม แต่ละโซนจะเชื่อมต่อกันแบบเขาวงกตมีตั้งแต่คุกใต้ดิน ป่ามืด เมืองหิมะ ไปจนถึงเมืองลอยฟ้า ใครที่ชอบแนวแบบ Souls จริงจัง แต่อยากเปลี่ยนฉากหลังมาเป็นแบบแฟนตาซีจีนโบราณ บวกกับเรื่องราวปริศนา เกมนี้คือหนึ่งเกมที่น่าติดตามกันละครับ เกมต่อไป Lost Soul Side เกมแอคชั่น อาร์ พี จี ตัวใหม่ที่เปิดมาแบบหล่อจัดทั้งภาพทั้งคอมโบ บอกเลยว่าดูครั้งแรกนี่อยากจะลองทันที ในเกมเราจะเล่นเป็นเคเซอร์ เด็กหนุ่มที่บังเอิญรวมร่างกับสิ่งมีชีวิตจากอีกมิติที่ชื่อว่าอารีนาตอนแรกเขาก็ไม่ได้อยากได้พลังมันหรอก แต่เพราะน้องสาวหายไปเขาต้องออกเดินทางเพื่อไปช่วยเธอ พร้อมสู้กับศัตรูจากมิติคู่ขนานที่ไม่ได้มาแบบตัวเปล่าแน่นอนธีมเกมมาในแนวไซไฟผสมแฟนตาซีจีนยุคใหม่ ดูแล้วเหมือนกำลังดูหนังแอคชั่นจีนเวอร์ชันล้ำๆนอกจากนั้นอารีนาที่ติดตัวเราเนี่ยยังแปลงร่างกันได้ เป็นทั้งดาบปืนหอกหรือพุ่งกลางอากาศ ใครที่เคยเล่น Devil May Cry มาก่อนน่าจะอินกันได้ไม่ยากในจุดนี้ ส่วนงานกราฟิกจัดเต็มขั้นสุดครับ ทั้งฉากหิมะ ลาวา น้ำ ป่ามืด สวยเอาเรื่องเลยล่ะ พูดง่ายๆเกมนี้เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบเกมแอคชั่นมันๆล่ะครับ พามาดูกันต่อด้วยเกม Vindictus Defying Fate นี่คือเกม Action RPG ตัวใหม่จากค่าย Nexon ที่เปลี่ยนจากเกมออนไลน์ในตำนานกลายเป็นเกมแนวลุยเดี่ยวแบบโหดๆเต็มตัว ตัวเกมนั้นจะเป็นสไตล์ Souls-like ครับที่เน้นการต่อสู้แบบโหดดิบเถื่อน ทั้งความเร็วความแรงและจังหวะที่ต้องเป๊ะ ภาคนี้เราจะได้เลือกคลาสตัวละครแบบไม่ล็อกเพศ เช่นดาบโล่ ดาบคู่ ดาบใหญ่เรียกได้ว่ามากันครบ สำรวจโลกกันได้เต็มที่ครับ ไม่ว่าจะเป็น dungeon สัตว์ประหลาด และก็บอสโหดๆและที่ชอบเลยคืองานภาพกราฟิกโมเดลตัวละครที่คมขึ้น เอฟเฟกต์จัดจ้าน บรรยากาศในเกมเนี่ยมาแบบแฟนตาซีหม่นๆสไตล์เอเชีย ใครอยากลุยเดี่ยวให้มันแบบโคตรเท่เกมนี้ไม่ควรปล่อยผ่านครับ พามาดูกันต่อที่เกม Soulframe เกม อาร์ พี จี ตัวใหม่ล่าสุดจากผู้สร้าง Warframe ครับ รอบนี้พาเราไปตะลุยในโลกแฟนตาซี ครั้งนี้เป็นแนวแอคชั่น อาร์ พี จี แบบกึ่ง Open World ที่ผสมความโหดแบบ Souls เข้าไปด้วย เราจะได้รับบทเป็นนักรบที่ต้องปกป้องธรรมชาติจากพลังลึกลับที่เข้ามารุกราน Soulframe ไม่ใช่เกมต่อสู้เพื่อเอาชนะศัตรูเท่านั้น แต่พูดถึงการฟื้นคืนอดีตที่ถูกลืม เน้นเรื่องราวความผูกพันของมนุษย์กับธรรมชาติ และต่อต้านอำนาจมืดที่เข้ามาล่าอาณานิคมของพลังปริศนา โลกภายในเกมครับ เราจะได้พบเจอกับสิ่งมีชีวิตโบราณ และพืชที่มีชีวิต พวกมันไม่ใช่แค่ศัตรู แต่ว่าบางตัวนั้นจะกลายเป็นเพื่อนร่วมทางของเราได้ หรือแม้แต่กลายเป็นอาวุธเวทให้เราได้ใช้งานในการต่อสู้ก็ได้เช่นเดียวกันถือได้ว่าเป็นหนึ่งเกมครับที่พัฒนากันมาอย่างยาวนาน และก็เป็นเกมที่มีหลายคนนั้นรอคอยกันแหละครับ มากันที่เกม Tide of Annihilation พามาดูกับเกม Action Adventure RPG ครับ ที่เห็นครั้งแรกก็ต้องบอกว่าภาพสวยจริงๆ เกมนี้เล่าถึงเกวนโดลีน หญิงสาวผู้รอดชีวิตจากหายนะที่มีสิ่งมีชีวิตปริศนาบุกลอนดอน โลกที่เธอเคยรู้จักพังพินาศลงในพริบตา แต่หลังจากเหตุการณ์นั้นเธอกลับค้นพบว่าตัวเองมีพลังบางอย่างที่จะสามารถเรียกเหล่าอัศวินในตำนานมาช่วยเหลือในการต่อสู้ได้ ซึ่งก็คืออัศวินโต๊ะกลมจากกษัตริย์อาเธอร์ เป้าหมายของเธอไม่ใช่แค่เอาชีวิตรอด แต่เพื่อแก้แค้นและก็หยุดยั้งภัยร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นจุดเด่นสำหรับเกมนี้คือระบบการเรียกอัศวินร่วมรบที่มีให้เลือกใช้งาน สอง ตัวด้วยกัน โดยอัศวินแต่ละคนนั้นก็จะมีความสามารถพิเศษเฉพาะทาง เช่นสายแท้งรับ damage นักดาบโจมตี มือธนู หรือแม้แต่พ่อมดจอมเวท ตัวเกมถูกพัฒนาด้วย Unreal Engine ไฟว์ ทำให้ได้ภาพสวยคมและก็สมจริง ไม่ว่าจะเป็นของสภาพแวดล้อมบรรยากาศต่างๆ พื้นผิวแสงฉาก และก็เอฟเฟกต์ของ skill ครับ ถูกออกแบบมาได้อย่างประณีตเลย คาดว่าเกมนี้จะเปิดให้เราได้เล่นจริงในปี สองพันยี่สิบหก ละครับ มากันที่เกม Phantom Blade Zero เกมแอคชั่น RPG สไตล์กังฟูแฟนตาซีตัวใหม่ที่ผสมความเร็วของการคอมโบแบบ Devil May Cry ครับ เข้ากับบรรยากาศมนๆแบบจีนโบราณ เรื่องราวภายในเกม เราจะรับบทเป็นโซ มือสังหารจากองค์กรลับที่ถูกใส่ร้ายว่าเป็นฆาตกร เขาต้องหนีตายพร้อมกับอาการบาดเจ็บสาหัส และถูกช่วยไว้ด้วยเวทลึกลับ เขามีเวลาเพียงแค่ หกสิบหก วันก่อนร่างกายจะดับสูญภารกิจคือสืบหาคนบงการและล้างมลทินให้ทันก่อนหมดเวลา จุดเด่นสำหรับเกมนี้ครับคือระบบการต่อสู้ที่รวดเร็วทุกอย่างเน้นความไวแต่ว่าเข้าถึงได้ง่าย โลกในเกมมีความ dark ผสมแนวจีนบวกกับ cyberpunk กราฟิกต้องบอกว่าสวยจัดครับ ระดับ Unreal Engine ไฟว์ ใช้แสงเงาได้โหดมากๆ ใครที่ชอบเกมแอคชั่นดุดันไม่เน้นออนไลน์ Phantom Blade Zero คืออีกหนึ่งเกมที่ต้องลองครับ พามาดูกันต่อด้วยเกม Chrono Odyssey เกมเก็บเวล เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่ใกล้กันเข้ามาทุกทีเลยครับ เราจะได้ออกผจญภัยในโลกแฟนตาซี ภายใต้งานภาพกราฟิกสมจริงด้วย Unreal Engine ไฟว์ ทำให้ภาพนั้นดู smooth ลื่นไหลและก็แสงเงาที่สมจริง เนื้อเรื่องหลักจะเป็นธีมของสงครามเทพเจ้า แบ่งเป็นคลาสชีพต่างออกไปครับ เช่นนักรบ จอมเวท นักธนู พาลาดิน ดาบคู่ และก็ assassin Chrono Odyssey นั้นจะชูจุดเด่นในโลกเปิดกว้างที่ไร้รอยต่อ ให้เราได้เข้าไปสัมผัสบรรยากาศที่เกมนี้รังสรรค์มาเป็นอย่างดี ส่วน gameplay นั้นจะเกี่ยวข้องกับการหยุดเวลาย้อนเวลาได้ ถือว่าเป็นธีมที่แปลกใหม่และก็น่าสนใจจริงๆครับ เป็นอีกหนึ่งเกมสายทางเลือกนะที่คอเกมเก็บเวล เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ต้องลองกันให้ได้ครับ พามาดูกันต่อด้วยเกม The Dusk Blood เกมแอคชั่น RPG ที่ผสมระบบ พี วี พี วี อี เข้าไว้ได้แบบเข้มข้น เราจะได้สวมบทเป็นบัสวอน นักรบสายเลือดพิเศษที่ต้องลงสนามพร้อมผู้เล่นสูงสุด แปด คน เพื่อแย่งชิงพลังจากสิ่งที่เรียกว่า First Blood โดยที่แต่ละตัวละครนั้นจะมีอดีต มีโชคชะตา และก็มีบทบาทของตัวเองที่เลือกได้ ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งหรือเพื่อนร่วมทาง จุดที่น่าสนใจของเกมนี้คือ Blood Phase ครับ ที่ทำให้การเล่นแต่ละรอบมีภารกิจแตกต่างกันแถมยังสามารถปรับแต่งสายเลือดเพื่อเปลี่ยนท่าเปลี่ยนความสามารถกันได้ ภาพภายในเกมมาในโทนโกธิกผสมวิกตอเรียน สำหรับเกมนี้ถือว่าเป็นหนึ่งเกมใหม่จาก Nintendo Switch ทู ที่ดูจริงจังและก็น่าสนใจกันอยู่ไม่น้อยครับ มากันที่เกม Covenant นี่ไม่ใช่เกม เอฟ พี เอส ที่เดินหน้ายิงทั่วไป เพราะว่า Covenant คือเกม Action RPG มุมมองบุคคลที่หนึ่ง ที่เอาระบบแบบ Souls-like เข้ามาใส่แบบจัดเต็ม เราจะเล่นเป็น Messenger ผู้ส่งสารคนสุดท้ายจากสวรรค์ที่ถูกส่งลงมายังโลก Creation เพื่อค้นหาความจริงจากผู้ส่งสารรุ่นก่อนที่หายตัวไปอย่างลึกลับ ตัวเกมใช้แผนที่แบบ Metroidvania คือมีทางลับทางเชื่อมจุดย้อนกลับ และก็ปริศนาให้แก้ไขเต็มไปหมด ไม่ใช่แค่ลุยแหลกไปข้างหน้าเพียงอย่างเดียวแล้วครับ อาวุธภายในเกมมีกันครบครันครับ ไม่ว่าจะเป็นดาบปืนหรือเวทมนต์โลกเกมนี้มาแบบ dark fantasy จัดๆ ทั้งกลิ่นอายของยุคกลางปนเวทมนต์เทคโนโลยีและอสูรกายเหนือธรรมชาติแถมยังมีโหมด co-op และ พี วี พี ให้เล่นกับเพื่อนกันได้ด้วย ใครที่อยากจะลองเกม Souls-like ในมุมมอง เอ พี เอส ที่มีบรรยากาศ นัวๆและระบบจัดเต็มที่ไม่ซ้ำชาวบ้าน เกมนี้คือของจริงที่น่าลองกันดูครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ สิบสอง เกมแนว Souls-like และก็ Action RPG ที่มาอัปเดตกันล่าสุดนะครับ เรียกได้ว่าเกมใหม่เนี่ยมากันแบบโหดๆเรื่อยๆเลย และถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยล่ะ มีทุกแนวเกมครับ ทั้งมือถือ พี ซี Console เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ